เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่ง เขาเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน แต่เขามีความฝันที่อยากจะเป็นทหารอากาศ เด็กน้อยคนนี้ เขาจะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไร และจะทำความฝันให้เป็นจริงได้หรือไม่ โปรดติดตามรับชมชีวิตของเด็กน้อยคนนี้ได้เลยครับ
กินข้าวได้แล้วลูก
ครับแม่
โตขึ้นอยากจะเป็นอะไรเหรอลูก ผมอยากเป็นทหารอากาศครับพ่อ
บ้านเราไม่มีเงินส่งให้ลูกเรียนจนจบทหารอากาศหรอกนะลูก
ใช่ เพราะว่าล้มเลิกความฝันนี้เถอะนะลูก บ้านเราไม่ได้มีฐานะดีอะไรขนาดนั้น คงส่งลูกเรียนไปไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอก ไม่ต้องห่วงครับ ผมจะทำตามความฝันของผมโดยที่ไม่ให้พ่อกับแม่ต้องเหนื่อยเลยครับ 10 ปีต่อมา
ข่าวสั้นวันนี้นะครับ มีนักบินผาดโผนมาฝึกซ้อมแถวนี้นะครับ จบข่าว
ไปดูดีกว่า
อ้าว มาอยู่นี่นี่เอง มา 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 ซ้อมได้ละ
ฮะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
สนใจไปร่วมคณะบินผาดโผนกับฉันไหม
สนใจครับ ได้จริงๆเหรอครับ
ฉันว่าจะชวนเธอไปเข้ากองทัพอากาศ สนใจไหม
ทุกคนคงจะไม่สงสัยนะครับ ว่าผมจะตอบว่าอะไร มันเป็นความฝันของผมนี่ครับ จะปฏิเสธมันได้ยังไงล่ะครับ